สวัสดีครับผมคิวครับ
ผมนีเจนฮะ
อันนี้เราก็กลับมานะครับ part 2ของ Unbox Battle นะนี่จะเป็น
ใช่
Battle Box ของเราก็คือเอาเนี่ยไอ้ที่เราเปิดได้
ต่อจากคลิปที่แล้วนะที่เราเปิดได้กัน
ก็จะเป็น4ตัวนี้
ใช่ที่โดนบังคับใส่นะ แล้วก็โปเกมอนทั้งหมดใน deck ก็จะเป็นจากบล็อกใหม่นะ
<laughs> ใช่จะไม่มีโปเกมอนจากบล็อกอื่นมาเสริมเลยแต่ว่า support ก็จากไหนก็ได้
ใช่ Support Trainer Energy นะจากบล็อกไหนได้หมดเลย
โอเคมาเลยมาลุยเลยมา
โอเค อันดับแรกหัวก้อยก่อนเลยฮะผมว่าก้อยนะ
เอาก้อยนะ บ้านะ
ผมเริ่มก่อน <laughs>
<laughs>
เอ๊ผม
ลงได้ผมลงได้
<laughs> ผมก็ลงได้
มา
โอเคผมเปิดด้วยฮิโตคังเงะ
ผมโบรรอนครับ
โอ้ เข้า turn ของผมนะดอ ผมว่าผมแย่ละอันดับแรกเลยก็ ผมผ่าน turn เลย
ทำได้แค่นี้นะเข้าเธอผมจั่ว
<laughs>
<laughs> พูดดีไปงั้นแหละทำอะไรได้เนี่ยผมใช้เลเวลบอลครับเลือกโปเกมอนที่มีเลือดไม่เกิน90จากในสำรับขึ้นมือได้1ใบนะผมเลือก นี่ครับกุตงครับนี่เอา AR มาใช้ด้วย
โอ้ AR สองตัวแล้วนะ
ใช่ AR 2ใบแล้วนะ
ผมไม่มีอะไรเลยนอกจากฮิโตคังเงะ
<laughs>
ติดพลังงานก็ไม่ได้เลย
ผมลงกุตงครับแล้วก็ ผมขอติดพลังงานให้กับ
ยา
กุตงครับแล้วก็พานเทอร์เลย
เข้า turn ฮะผมดอ ผมว่าผมแย่อยู่นะ ไม่เป็นไรเรา มา reset ชีวิตกันเถอะ นันจัมโบ้
<laughs> โอเคจั่วคนละ6เนาะ
ใช่ ผมใช้นี่เลยฮะเนตบอล หรือไม่โอเคกันนะ ใช่ไม่โอเคเลย <laughs> ลำพึงลำพัน นี่เลยฮะป๊อปปก
อ๋อ AR ของเขามาแล้ว
ใช่ จากนั้นผมใช้ ไฮโปบอลฮะ ทิ้งหนีโบโลโล
<laughs> ผมก็ชิงจริงๆ
<laughs> กับอะไรดีกับ จิกุซากุมะฮะ
โอเคครับ
ผมจับเป็นนี่เลยลิซาโด ผมวิวัฒนาการเป็นลิซาโดแล้วก็ผ่าน turn เลยฮะ
กล้ามากนะครับไม่ติด Energy ด้วยโอ้โห
ไม่ใช่ไม่ติดไม่มีให้ติด
เข้าเทิร์นครับจั่ว ผมขอใช้นี่ก่อนเลยครับ Hyper Ball ครับทิ้งการ์ด2ใบจากบนมือเนาะผมทิ้งชิคุสกุมะนะครับแล้วก็คำสั่งของบอสนะครับเอาโปเกมอน1ใบจากสำรับขึ้นมาบนมือได้ ขอเลือกเพอร์ฟูตงนะครับ แล้วก็วิวัฒนาการเลย จากนั้นนะครับผมใช้นี่ครับ ความตั้งมั่นของคิกานะครับทิ้งการ์ดบนมือ2ใบนะครับ จั่วการ์ดตามโปเกมอนของเขาครับมี2จั่ว2 มา
ใช่
<laughs> จั่ว2ใบครับ จากนั้นผมติด Energy 1ใบให้โบรอนนะครับแล้วก็ลงโบรอนอีกใบนะครับ ใช้ท่าแรกเลยครับจั่วหมุนวนนะครับ damage 10นะครับจากนั้นผมจะได้จั่วการ์ดอีก1ใบ จั่วหนึ่งผ่านแล้ว
เข้าถึงผมอะดอ ผมค่อนข้างแย่ฮะพลังงานไม่มาเลย ผมใช้นี่เลยฮะโอโมดากะ เลือกพลังงานพื้นฐาน2ใบนะติดให้กับโปเกมอนของเรา1ตัวแต่ถ้า
ทำอะไรได้
turn เนี้ยเราจะโจมตีไม่ได้เลย
ก็คือติดไว้ก่อน
ใช่ ผมเลือกพลังงานไฟ2ใบแล้วกันนะ
โอเคครับ
ติดให้ลิซาโดะนะ เนื่องจากผมโจมตีไม่ได้นะด้วยผลของโอโมดากะงั้นผมก็ผ่าน turn เลยแล้วกัน
เข้า turn ผมครับจั่วครับ โอเคผมติดพลังงานให้กับคุณฟูตงนะครับ จากนั้นนะครับโบลอนครับใช้ท่าต่อสู้ครับโจรวนนะครับ damage 10เนาะผมจั่วอีก1ใบผ่าน turn แล้วครับ
ก็จั่วรัวๆเลยผมไม่มีอะไรเลย
<laughs>
เข้าเดิมผมอะดอ ได้แล้วพลังงานนะแต่ว่า <laughs> ผม ไม่มีทางเลือกสินะ ถ้างั้นผม ใช้ท่าโจมตีเลยฮะ ฮิแท็กเกิลนะ70 damage แล้วก็โดนตัวเองด้วย20นะ
อันนี้แพ้ไฟนะครับ
ก็จะเป็น140นะ
140เลยน็อกครับ
ผมได้1ไพรส์ขอดีๆหน่อยฮะ ขอบคุณ
ผมเอาเพอร์ฟูตรงขึ้นไปครับเข้า turn ผมครับจั่วครับ ผมลงปี้นะครับแล้วก็ติดพลังงานให้กับเพอร์ฟูตรงนะครับ จากนั้นใช้ท่าต่อสู้เลยครับโคฟูมเพลสนะครับ70 damage นะครับแล้วทำให้อีกฝั่งสับสนด้วยนะครับ
โอเค70นะบวก40เป็น110
ครับ
น็อกเลย
โอเคได้1ไพรส์ครับผ่านแล้ว
ถือว่าผมแย่ละ เอาป๊อปโปะขึ้นนะฮะ
<laughs>
เข้า turn ผมดอ ใช่ผมแย่จริงด้วยนะเนี่ย ผมใช้งานเป็นนี่อะไรกันฮะคุรันละ
อืม
พลังงานพื้นฐาน2ใบโปเกมอน2ใบนะ
ครับ
ขึ้นมือได้เลย ผมเอาเป็นฮิโตคังเงะขึ้นฮะ กับ งานลิซาโดะแล้วก็พลังงานแล้วก็ลงฮิโตคังเงะ ติดพลังงาน1ใบฮะ ป๊อปโปโจมตีเลยฮะ ชื่ออะไรนะอ่านยากมากเลย เรียกลมนะ มันลายไปกับทรายมันลายมัน20 damage
ผ่านครับ20ครับ
ผ่านแล้วครับ
เข้า turn ผมครับจรัว ผมขอลงนี่ครับการูร่าครับ แล้วก็ผมใช้นะครับ Hyper Ball ครับ ทิ้งการ์ด2ใบนะครับ แล้วก็เรียกการ์ดโปเกมอน1ใบจากสำรับขึ้นมือครับ ผมเอาโบโลโลมขึ้นมานะครับ โอเค ตัดให้หน่อย
โอเคฮะเขาจะโตเป็นโบโลโลมแล้วสินะ
แล้ววิวัฒนาการโบรอนเป็นโบโลโลม EX นะครับ จากนั้นนะครับฟูตรงนะครับใช้ต่อสู้ครับ Perfume Place นะครับ70 damage ครับ
โอ้ยโดนหมูทับรัวๆเลย
หนึ่งไฟ
<laughs> น็อก
ผ่านแล้ว
นี่ ผมเอาที่ตัวครั้งนี้ขึ้นฮะเข้าเทอมผมหน้าดอ ผมว่าผมค่อนข้างแย่แล้วเนี่ย ถ้างั้นแล้วผมต้องถ่วงเวลาเขาแล้วล่ะฮะ นี่เลยฮะคำสั่งของบอสเอาโบโลโลมขึ้นมา
โอ้ไม่นะ
ค่าหนีเขาเยอะใช่ไหมล่ะ
ค่านี้หนึ่งครับ
อันหนึ่งเหรอ
ใช่
โอ้
รถเขาแรงรถเขาแรง
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเขาต้องเสียพลังงานนะ ผมพยายามพูดให้ดูดีเฉยๆวิวัฒนาการเป็นลิซาโดะฮะติดพลังงานไฟหนึ่งใบนะ
ครับ
จากนั้นลง มิสึฮันนี่นะ แล้วก็ลิซาโดะโจมตีเลยฮะมี tackle นะ70 damage แล้วตัวเองโดนด้วย20ฮะ
อันนี้แพ้ไฟเนาะจะโดน140
ใช่แล้ว ผมผ่านเลยครับ
ก็เดินหมดครับจัว โอ้ไม่นะโบโลโลมอาจจะต้องจบชีวิตตรงนี้ละมั้งเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ครับผ่านนะ
<laughs> ได้ยินอย่างนั้นผมก็สบายใจฮะเข้าเรื่องผมดอนะ ผมลงเป็นฮิโตคังเงะอีกหนึ่งใบฮะ ติดพลังงานไฟให้นะ จากนั้น โจมตีเลยฮะลิซาโดะยิป tackle นะ
ครับ140ครับ
ใช่แล้วก็ตัวเองเจ็บด้วย20
โอเคผมน็อกเลย
โอเคผมได้2ไพรนะ
เอาปีขึ้นไปก่อนครับ เข้าเทิร์นผมครับจัว ผมขอใช้ปีครับปีเขาหนีฟรีเนาะถอยมาแล้วก็เอาเพอร์ฟูตรงขึ้นไปนะครับ
แย่แล้ว ใช่ผมแย่แล้ว
จากนั้นโจมตีครับ Perfume Press ครับ70 damage ครับแล้วก็ติดสับสนด้วย
โอเคน็อกฮะ
ผมได้1ไพรครับ
ผมต้อง ลุ้นแล้วล่ะฮะ เอา ผมว่าผมไม่ลุ้นดีกว่า <laughs> ผมเอามิซึฮันนี่ขึ้นนะ
โอเคครับ
ดีไหมนะ ผมนับของแป๊บหนึ่ง ไม่สิจังหวะนี้นะผมต้องเชื่อมั่นฮะ ไปเลยฮิโตคางิ เข้า turn ของผมดอ ผมใช้ สิ่งนี้เลยครับ Capture Aroma นะ ทอยเหรียญหนึ่งครั้งถ้าออกหัวเลือกโปเกมอนวิวัฒนาการจาก deck ขึ้นมือนะ ถ้าออกก้อยจะเลือกเป็นพื้นฐานแทน
อืม
สิ่งที่ผมอยากได้นะคือ วิวัฒนาการยังไงล่ะ
เอาเลย ไอ้เจ้า
โอเคออกหัวนะฮะเลือกโปเกมอนวิวัฒนาการหนึ่งใบนะ
ครับ
ผมเลือกเป็นนี่ฮะลิซาดอน EX
ไอ้ยา อันตรายละ
ใช่แล้วก็ ยังไม่ต้องตัดก็ได้ฮะผมใช้เลยคิบานะนะใช้ได้เมื่อ turn อีกฝั่งครั้งสุดท้ายที่แล้วนะโปเกมอนผมถูกน็อกเนาะ
ครับ
เอาพลังงานในช่อง drop ติดโปเกมอนของเราหนึ่งตัวนะ ต้องทำจุดนี้ให้ได้นะถ้าทำไม่ได้จะใช้ไม่ได้เลย แล้วก็ค้น deck หาการ์ดหนึ่งใบที่ต้องการครับ ผมต้องการแค่ใบเดียวฮะ ไปไหนละ นี่โชว์เลยฮะลูกอมประหลาดนะ
โอ้
แล้วก็วิวัฒนาการเลยฮะ ที่ตกครั้งนี้ warp เปลี่ยนร่างนะ <laughs> เป็นลิซาดอนฮะ
<laughs> โอเค
โอเคความสามารถเมื่อวิวัฒนาการจากมือนะค้นกองหาพลังงานไฟได้สูงสุด3ใบติดโปเกมอนตามชอบนะ ผมเลือก เอาหรือไม่เอาดี
ไม่เอาไม่เอาก็ได้นะเอาก็ได้
ใช่ผมเอาแล้วกันฮะ
โอเคครับ
ติดให้เขาเผื่อเขาหนี
อืม
ผมไม่อยากเสียเขาไปเท่าไหร่ เพราะกว่าจะโตได้นี่ยากอยู่เลย
<laughs>
จากนั้นผมโจมตีเลยฮะBurning Dark นะ180 damage แล้วก็ damage จะเพิ่มตาม30ตามจำนวนภัยที่อีกฝั่งหยิบแล้วนะ
โอเคน็อกเลย
ใช่มันจะเป็น270เนี่ยแรงมากเลย
โอเคครับ
ได้1ไฟนะ
อ่ะปีขึ้นเข้า turn ของครับจั่ว เย่ละตอนนี้ ผมขอ ลง คิราเมะนะครับแล้วก็ ใช้นี่เลยครับ นันจาโมะครับ
โอเคฮะ
แตกแล้วผม
เฮ้ยคุณมีความหวังอยู่นะ
หนึ่ง
ใช้โปเกมอนพืชนี้
สองสาม ไม่มี
ผม2ใบนะ
โอเค ผมลงจิกุซากุมะครับ แล้วก็ลงกุตงครับ แล้วก็ตีครับใช้ท่าโจมตีครับกำมือจั่วครับบอกว่าจั่วการ์ดจากสำรับเราจนมือเป็น7ใบแล้วผมมีหนึ่งเนาะผมจั่วหกหนึ่งสอง
กำ คุณไม่เห็นกำมือเลยฮะ
สาม สี่ ห้าหกนะครับแล้วพาเธอเลย
เขาไม่ฟังผมเลย <laughs> เข้าเรื่องผมนะดอ ผมวิวัฒนาการมิสึฮันนี่เป็นบีควีนฮะ
โอเคครับ
จากนั้นใช้ Capture Aroma นะ ทอยหัวก้อย ออกก้อยนะแต่ผมได้พื้นฐานใบหนึ่ง
โอเค
ผมเลือกเป็นนี่ก็ได้ฮะนาโซโนโนโนคุสะงานยากจังเลย
นาโซ
โน
โนคุสะ
ซะ ตัดให้หน่อย
โอเค
จากนั้นผม ใช้การ์ดนี่ฮะชิบะใส่การ์ดบนมือสับเข้า deck นะและจั่วสี่
อ่ะผมถือว่าสับไปละ
ก็ใช่ถือว่าสับไปแล้ว ก็จั่วสี่แต่ถ้า turn ก่อนของเรามีโปเกมอนน็อกนะมันจะจั่วเจ็ดแทน แต่ผมไม่มี นี่ฮะ capture อีกใบหนึ่ง
ใส่เยอะจัง
ใช่แล้วผมใส่เยอะนะแต่ turn แรกดูดิผมไม่ขึ้นเลย อ่ะลง
เอาอันนี้แทนแล้วกัน
ใช้เหรียญนี้แทนนะ ออกก้อยนะ
ก้อย
ผมได้โปเกมอนพื้นฐานหนึ่งใบ จิกุซากุมะเนี่ย ตัดให้หน่อยครับ
โอเค
ลงเลยแล้วก็ ลิซาดอนโจมตีเลยฮะ Burning Dark นะ180 damage บวกอีก3บวกอีก90เนาะเป็น270
270 KO ครับ
โอเคฮะตีน็อกวน น็อกรอบเลย หนึ่งใบผ่านแล้ว
อันนี้ยากละ เอาอะไรขึ้นดีอะเอาจิกุซากุมะขึ้นแล้วนะเข้าเถอะครับจั่ว อ๋ออันนี้ผมยอมแล้ว <laughs> ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ก็จบไปละเมื่อกี้
สำหรับการ Unbox Battle นะที่เราเอาของจากที่เราเปิดมาจับสู้กัน
ผมก็แพ้รับคาบนะครับเพราะว่าเขามีพระเอกของเขาของบล็อกนี้ด้วยแหละ
ใช่ ใช่ของบล็อกนี่เลยลิซาดอนนะเรียกว่าเป็นตัวแบกของผมทั้งเกมเลยก็ได้เพราะสามตัวนี้เนี่ยคือไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันตั้งไม่ได้ด้วย
<laughs> ตั้งได้อยู่แต่ว่าแบบก็แค่ตั้งเฉยๆส่วนสองใบเนี้ยผมจริงๆเมื่อกี้ผมสามารถลงคิลเลอร์ฟอร์ได้ด้วยแต่ว่า
<laughs> ใช่ ใช่มันโจมตีไม่ออกนะ อืม
เกมอ่ะมันเป็นเขามันน้อยเกินไปมันไม่มีประโยชน์เนาะส่วนโบโลโลก็โดน
ใช่
มิซาโดะลากไปเคี้ยวนะฮะ
<laughs> จริงๆผมก็ไม่ได้อยากเบนน้อยนะแต่ว่าของเรียกผมไม่ขึ้นเลย
<laughs> เราอาจจะต้องปรับวิธี unbox ให้แบบให้มันดีกว่านี้ครั้งหน้าเนาะ
ใช่ก็อาจจะอยู่ที่ดวงด้วยนะส่วนหนึ่งหรือผมอาจจะเก่งเกินไปก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ที่มัน ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ารู้อย่างเดียวคือตัวเนี้ยแบกมากถ้ามันไม่ได้นะเมื่อกี้ผมน่าจะแพ้เลย ใช่เพราะว่าสภาพบอร์ดผมนี่ถือว่าแย่มากเลย
โอเคยังไงก็ขอบคุณที่ ช่วยไม่ได้ขอบคุณที่รับชมในครั้งนี้ครับยังไงก็สามารถเป็นกำลังใจให้ได้ครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราได้นะครับ
ใช่ แล้วก็รอติดตามครั้งหน้าเนาะว่าจะเป็น unbox ไหน
จะมีไหมหรือจะยังไง
หรือยังไง ใช่
อาจจะไม่ Battle Unbox ละอาจจะเป็นเปิดบล็อกเฉยๆก็ได้อย่างเงี้ยหรือไม่ถ้าเกิดผมถูกหวย12
ใช่
ล้านก็อาจจะเปิดสัก2ตันนะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ